ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการแก้วโป่งข่ามไทยควอตคลิปที่มีแต่เรื่องของแก้วโป่งขามล้วนๆ รายการเป็นมือหนึ่งของแก้วโป่งขามประเทศไทย EP นี้เราจะมาพาท่านไปรู้จักกับแก้ววิทูลขนทราย หรือว่าแก้ววิทูลขันธะ แก้ววิทูลขนทรายเนี่ยคือไพฑูรย์ที่มีสีคล้ายขนเนื้อทราย ควรค่า 5,000 เงิน เป็นแก้วโป่งขามที่มีความใสโปร่งแสงไม่มีสีตะกอนแร่ที่อยู่ภายในมีลักษณะเป็นเส้นขน คล้ายแก้วสีออกน้ำตาลอ่อน ขนาดของเส้นขนนั้น เล็กมากๆ เป็นเส้นตรงเรียวยาวปลายแหลมเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบอัดแน่นอยู่ภายใน มองดูเป็นมิติลึกเข้าไป เมื่อขยับแก้วไปมาจะมองเห็นแสงแวววาว วิ่งไล่ไปตามเส้นขนทุกเส้น ดูสวยงามอ่อนไหวเหมือนกับเส้นขนจริงๆของเนื้อทรายกวางทราย เป็นกวางชนิดหนึ่ง ในอดีตยุคที่แก้วโป่งขามได้รับความนิยมสูงสุดประมาณปี 2513 แก้วชนิดนี้ได้รับความนิยมและชื่นชมกันเป็นอันดับต้นๆกันทีเดียว เป็นแก้วในตระกูลความรัก แก้วตระกูลนี้เนี่ยเราจะพูดถึงความรักและความเมตตา มี 3 ตระกูลด้วยกันก็คือแก้ว moonstone ที่เป็นชื่อแบบของต่างประเทศ ในมณีนพรัตน์เรียกว่าแก้วมุกดาของทางเถินเนี่ยถ้าเป็น moonstone ก็คือเป็นมุกดาแบบนั้นอ่ะไม่มีแต่เราจะมีหมอกมุกดาที่ท่านเห็นอยู่ เราเรียกว่าแก้วรักแท้ กลุ่มที่ 2 เราเรียกว่าแก้ววิทูลเหลือง อาจจะใช้แก้ววิทูลน้ำผึ้งแทนก็ได้ เราเรียกว่าแก้วดารา จะให้ความโดดเด่นในเรื่องของความน่าสนใจ ความมีบุคลิกลักษณะที่ คนมองแล้วชื่นชอบเหมือนกับดารา แก้วกลุ่มที่ 3 ก็คือแก้วที่เราจะพูดถึงวันนี้คือแก้วของแก้ววิทูลขนทราย ถูกจัดอันดับให้เป็นแก้วโป่งขามที่มีค่านิยม มีผู้นิยมแสวงหากันมากๆลำดับต้นๆ เพราะว่าด้วยความเป็นแก้วมหาเสน่ห์แก้วชนิดนี้หายากมีจำนวนน้อย เชื่อกันมาแต่โบราณว่าผู้ใดที่ได้สวมใส่แก้ววิทูลขนทรายติดตัว ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ใด ก็จะมีคนรักใคร่บุคคลทั้งหลายที่ได้รู้จักพบเห็นก็จะชื่นชอบชื่นชม เนื่องจากว่าแก้ววิทูลขนทรายนั้นมีอานุภาพให้คุณในการช่วยเสริมสง่าราศีโดดเด่น ช่วยผู้ครอบครองแก้วกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดให้คนพอใจพึงใจ โดยเฉพาะกับเพศตรงข้าม อันนี้เน้นเป็นพิเศษ แก้ววิทูลขนทรายเนี่ยจะมีเส้นสีเหลืองอมส้ม ลักษณะเส้นบางๆ คล้ายๆ ขนของเนื้อทรายขึ้นเป็นทิวแถวสวยงาม ผู้ใดที่ใส่ครอบครองแก้ววิทูลขนทรายจะมีโชคมีลาภเพิ่มทวีคูณ มีความชุ่มเย็นชื่อเสียงอำนาจการติดต่อค้าขายสำเร็จดังปรารถนา และทำให้แคล้วคลาดดีอีกประการหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นแก้วเสน่หาประดุจปลุกเสกณจังงานเข้าใส่ทีเดียว มีเนื้อทรายในลักษณะหลายเส้นหลายสี แต่แบบจะต้องเป็นลักษณะของแบบของเนื้อทราย และต้องไม่ใช่แบบของเส้นฝนพิรุณแสนหา ตรงจุดนี้ต้องระวังให้ดี เพราะมีหลายๆร้านไม่รู้และเอามาหลอกขายท่านหรือมาบอกกับท่าน และต้องไม่ใช่แบบของเส้นไหมทองแน่นๆ มันจะต้องเป็นลักษณะเป็นเนื้อของขนสัตว์ เป็นขนของเนื้อทรายเนื้อกวาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องมีลักษณะเหมือนกับขนสัตว์โดยที่ไม่เป็นเส้นสายที่แยกออกจากกัน อันนี้ต้องสังเกตดีๆ มองดีๆ เพราะว่าร้านค้ามักจะเอามาหลอกให้ลูกค้า บ่อยๆ ที่รายการเคยได้ยินได้ฟังมา วิทูลขนทราย วิทูลเนื้อทรายเนี่ยนะ อาจจะมีลักษณะเป็นแก้วสามกษัตริย์ก็ได้ ก็คือชิ้นที่ท่านได้ชมอยู่ มีแร่อื่นปนเข้ามาได้ แต่ต้องคงอัตลักษณ์ของความเป็นวิทูลเนื้อทราย ถ้าไม่มีลักษณะเหมือนคล้าย จะไม่จัดเข้าเป็นแก้ววิทูลเนื้อทรายทันที ในแร่อื่นที่ปนเข้ามาเนี่ยก็จะต้องไม่ทำให้เสียอัตลักษณ์ของวิทูลเนื้อทราย เช่น มีเป๊ก มีปวก มีแท่งเข้าแก้วเข้ามาปน อันนี้ถือว่ายังคงอัตลักษณ์ของเนื้อทรายอยู่ และถ้าการขึ้นนั้นไม่ควรจะตัดเนื้อทรายก็คือไม่เหมือนกวางที่โดนแก้วตำแบบนี้นะครับ ถ้าไม่จัดเข้าไปกลุ่มเนื้อทราย คงจะต้องเป็นแก้วตระกูลอื่น และแก้ววิทูลเนื้อทรายไม่อาจเป็นแก้ววรรณสามได้ เพราะไม่อาจมีเส้นขนเนื้อทราย3สีในกวางทรายตัวเดียวกันได้ ส่วนที่หายากมากๆ ก็จะเป็นวิทูลเนื้อทรายทอง วิทูลเนื้อกวางทอง จะมีลักษณะเส้นสายเป็นเนื้อทรายสีทองอร่าม คือชิ้นที่เห็นนี่แหละ ส่วนเนื้อทรายเงินเนี่ยรายการก็ยังไม่เคยเห็น คำถามคือมีเนื้อทรายสีอื่นๆ อีกไหม เอาเป็นว่าถ้าเราได้พบเนื้อทรายชิ้นสวยๆ ก็จะนำมาเป็นคลิปให้ชมกันแต่ละชิ้น แต่วิทูลเนื้อทรายปกติก็หายากมากแล้ว วิทูลทรายทองเนี่ยก็หายากสุดๆเหมือนกัน จัดว่าเป็นแก้วที่สวย หาดูได้ยาก และก็ยิ่งแก้วแท้ๆ หาชมยากมากทีเดียว จึงให้ระมัดระวังว่าจะถูกแก้วปลอม แก้วต่างประเทศเอามาหลอกขาย แก้วเถินแท้ดูง่าย โปรดกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เราพูดคุยกับรายการที่ Line CNX 100 Facebook ตรวจสอบแก้วโป่งขาม ท่านที่ชื่นชอบแก้วโป่งขาม รายการที่จะพิมพ์หนังสือแก้วโป่งขามเปลี่ยนชีวิต สามารถหาซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ